เหยียบเบรกครับประตูปิดเองครับปื๊ด
ถ้าเราขายแต่รถสปอร์ตเนี่ยเราจะอยู่ยังไง ปีหนึ่งเราคงขายเป็นหลักสิบ เพราะว่าเราไม่ได้มาใช้รถไฟฟ้าเพื่อความประหยัด เราขายรถไฟฟ้าเพื่อความ enjoy ในการขับ
ยากโอ้โห 150ครับ
ตอนนี้กระแสรถไฟฟ้าโดนกระหน่ำมีปัญหานู่นปัญหานี้เนี่ยพี่อุ้ยคิดยังไง
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
สวัสดีครับ
เอารถ
ใหม่ล่าสุด
นะฮะยุคใหม่นะครับนี่คือ
<laughs> ฮะ
Lotus
Emeya
มาประกบกับเจ้า Esprit
โอ้โห Esprit ครับ
นะครับ อันนี้ปี 1995 หาโอกาสยากนะฮะที่จะมา
ฮะ มาจอดคู่กันเนาะ
คุณปู่คุณหลานนะสีเหลืองนี่นะครับ
แต่จริงๆก็สีเหลืองกับโลตัสเป็นอะไรที่
โลโก้เลย
โลโก้1 2เป็นสีที่นิยมสุดในยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ก็จะจำหน่ายสีเหลืองมากที่สุดครับ
ซึ่งสีประจำก็คือเหลืองเขียว
เหลืองเขียวนะครับ แต่ปัจจุบันจะมีความดำมากขึ้น ซึ่งปรับใหม่ปี 2022-23 ครับเพื่อ
ดำ
reflect ความ
นะครับ
modern ขึ้นมานิดนึงครับผม
แต่ถ้าดูทรงกันจริงๆนะคือความเฉียบความคมความอะไรเขายังอยู่หมดนะ
ครับ ครับ เส้นสายต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีความเป็น DNA ของ Lotus อย่างเต็มที่เนาะครับ
แม้แต่ในยุคอดีต
ก็ต้องบอกว่ามันมีความล้ำสมัยนะ เพราะว่า Esprit นี่ถึงรถคันนี้จะเป็นปี 95 แต่ดีไซน์นี่จริงๆ ย้อนกลับไปอีก
โอ้โห
20 ปีอีก
ย้อนมา 20 ปีเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในดีกว่านะครับรายละเอียด
ได้ครับป๋าแมนครับ
วันนี้เรามาคุยกันสบายๆเกี่ยวกับ
ครับ
Lotus
ครับดีเลยครับ
นะครับซึ่งป๋าก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าแฟนคลับนะฮะยาวนานนะครับตั้งแต่เด็กเลยในเมืองไทยตอนนั้นจำได้เลยว่าเคยมีคนนำเข้ามาก่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ในยุคไหนฮะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีบริษัทชื่อ Lotus Car Thailand ด้วยนะจดทะเบียนเพราะผมเคยเห็นในหนังสือรถเก่าๆนะครับจำหน่ายพวก Esprit อะไรรุ่นพวกนี้นะครับแล้วก็หลังๆมาก็น่าจะเป็นบริษัท Niche Car ที่นำเข้าไปปลายยุค 90 และแล้วก็มีพวก Elise Exige Evora นะครับจนมาถึงช่วงประมาณปี 2014-15 เนี่ยก็น่าจะมีการเลิกกิจการไปแต่ปี 2014-15 มาจนถึงทุกวันนี้ปี 2021 นะฮะช่วงนี้ไม่มีการจำหน่ายรถโลตัสเลย
ว่าง
<laughs> ว่างเลย
หายไปเฉย
นะไม่มีการขายไม่มีการ service เลย ซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญากับทาง Lotus Car ปัจจุบันก็ 3 ปีแล้วที่เรา ได้มีการทำตลาดโลตัสในประเทศไทย จริงๆเนี่ย
อ๋อ
World Automotive Group เรามีการเซ็นไม่ใช่ในแค่ประเทศไทยนะครับ เราทำที่แรกในที่ฮ่องกงก่อน 2020 ที่สิงคโปร์ก็เลยอยากจะขยายตลาดมาสู่ประเทศไทย ในประเทศไทยก็จะเป็นกลุ่มของเราครับผม
อย่างส่วนตัวพี่อุ้ย
ครับ
นะครับมีความผูกพันกับโลตัสถึงได้มาบริหาร Lotus Car Thailand
ครับ อ๋อ จริงๆ ความผูกพันส่วนตัวเนี่ยคงไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าจริงๆ
อ่า
แล้วเนี่ยเราเคยเห็นรถโลตัสมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเราก็มีความประทับใจตัว Lotus Esprit เป็นอย่างมากเลย
อืม
โตมาทำงานอยู่ในวงการรถยนต์เราก็ทำตามหน้าที่แหละ ก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งมาโชคดีได้จับแบรนด์นี้พอดีเลย
อ่า อ่า
นะฮะดีใจเพราะเราเป็นคนบ้ารถพอสมควรคนหนึ่งครับ
อ่า โลตัสวางแผนอะไรสำหรับประเทศไทยบ้าง
ครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะจริงๆเราก็อย่างที่เรียนไว้เมื่อกี้เนี่ยเราเอารถเข้ามาเซ็นสัญญาตั้งแต่ปี 2021 ตัวแรกที่เราจำหน่ายเลยเนี่ยคือ Exige กับ Elise รุ่นส่งท้ายนะ Final Edition นะฮะซึ่งเอามาจำนวนไม่กี่คันนะครับ
อ่า Final <laughs> ฮะ
ก็ขายหมดไปแล้ว
หมดเลย
หมดไปก็หลังจากนั้นเราก็มาโฟกัสกับตัว Emira นะครับก็ประมาณน่าจะ
อืม
feature ไปหลาย ๆ คลิปแล้วเนาะตัว Emira เนี่ยก็เป็นรถสปอร์ตสันดาปภายในรุ่นสุดท้ายนะที่ Lotus ตั้งใจจะผลิตเพื่อที่จะส่งท้ายในยุคของสันดาปภายในนะครับซึ่งเริ่มต้นเปิดตัวด้วยตัว
รุ่นสุดท้าย ฮะ
V6 3005 นะครับแล้วก็ล่าสุดที่ป๋าแมนไปขับมาเมื่อ
อืม
2 สัปดาห์ก่อนก็จะเป็นตัว 2.0 เทอร์โบเครื่อง M139 AMG นะครับเพิ่งจะมาล่าสุดเลยรถยังไม่ได้เคลียร์ภาษีนะมา
AMG นะ อืม
test เลยนะครับ
<laughs> โอ้โหขับมันมาก
ครับก็ขับสนุก
ไป
20.97 ค่ะ 20.97
จริงๆอ่ะเราเล็งเห็นถึงศักยภาพโลตัสเนี่ยถ้าเราขายตัวรถสปอร์ตเนี่ยเราจะอยู่ยังไง
อ่า
เพราะว่าปีหนึ่งเราคงขายเป็นหลักสิบไอ concept เนี่ยมันก็คิดกันมาตั้งแต่บริษัทแม่นั่นแหละ
อ่าใช่
เขาก็เลยต้องทำรถที่สามารถที่จะขายในจำนวนมากได้นะครับจริงๆเรามองเห็นแผนตรงนี้มาหลายปีแล้วที่โลตัสเขาเนื่องจากว่ามีการถูกซื้อโดยค่ายจีลี่ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนซึ่งปัจจุบันก็ถือรถหลายแบรนด์มากๆครับแล้ว
อ่า
condition บางอย่างเช่นการเป็นรถไฟฟ้าเอยหรือการผลิตในประเทศจีนเอยเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้เรามี potential นะ
ใช่
ถ้าทำเอามาเข้ามาเราน่าจะจำหน่ายได้ในราคาที่แบบโดดเด่นกว่าคู่แข่งในที่สุดเราก็เปิดตัว Eletre นะฮะเมื่อกันยายนนี่ครบ1ปีพอดี
เลท่า อ่า
ขายดีมากครับคันนี้ครับเขาเรียกว่า
อ่า สะเทือนเหมือนกัน
สะเทือนวงการตอนเปิดตัวนะผมจำ
ตรงกลาง
moment ที่ผมพูดราคาออกไป
อ่า
ในวันเปิดตัวได้นะพอพูดออกไปนะครับ 5,890,000 บาทตอนนั้นน่ะเสียงแบบสื่อมวลชน
โอ้เลยคือเลย
ขึ้นมาอย่างนี้เลยแบบ โอ้โห ราคามันดีจริงๆนะครับ
Eletre มาถึง
Emeya นะครับ Emeya เนี่ยก็เป็นรถเขาเรียกว่า
มียา
Hyper GT
อ่า
Hyper GT ก็คือเป็นรถไฟฟ้านะครับที่มี output สูงถึง 600 และ 900 แรงม้า ซึ่ง
คือเครื่องเดียวกันอะ
เครื่องเดียวกันมอเตอร์เดียวกัน
มอเตอร์เดียวกันอะ
แพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว
อ่า
Eletre เลยนะฮะ
อ่า
แต่ด้วยความที่เขาเป็น
แต่เตี้ยกว่า
เตี้ยกว่า Aerodynamic ดี
อ่า
รถเนี่ยยังให้อาการแบบโลตัสอยู่นะ
โลตัส
พวงมาลัยคม
<laughs> ยังโลตัสอยู่
มีความ
ไม่เสียชื่อ
ไม่เสียชื่อ ถือว่าขับมัน
อ่า ขับมันจริงๆ
เป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุกขับเร็วแล้วขับสนุก
เอาครับไปแล้วครับ ย่าโอ้โห โอ้โห150ครับ เต็มเต็มนะฮะ905แรงม้าครับ มาแบบอย่างกับพายุ สดๆครับ เอาโค้งครับตรงนี้ โอ้โหแรงจริงๆ เบรกนี่คือคาร์บอนเซรามิกนะครับอันนี้ จัดเต็มมากๆโอ้โห แรงจริงๆ โอ้โห โค้งครับ วาร์ป เขาเรียกว่าอาการวาร์ป โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่ โอ้โห แรงจริงๆ มาสลาลมกันบ้างนะครับ นี่คือเลี้ยวสี่ล้อนะครับ ไม่เสียชื่อโลตัส
ออกมาตรงจุดเบรกครับเบรกชะลอความเร็วหน่อยนะครับหมายเลข1นะครับพี่นิก
นี่คือการ
เจอพอดีแถวยาว
ยอด
แล้วอนาคตของโลตัสเนี่ยที่จะเป็นไฟฟ้าล้วน 100% ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้กระแสรถไฟฟ้าโดนกระหน่ำมีปัญหานู่นปัญหานี้เนี่ยพี่อุ้ยคิดยังไง
ประเทศไทยหรือในโลกนี้เองเนี่ยการเขาเรียกว่าการยอมรับรถไฟฟ้ามันยังไม่ถึงจุด mature นะฮะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่าถึงแม้ว่ากระแสของรถไฟฟ้าที่หลายๆท่านอาจหรือหลายๆกลุ่มอาจจะมีการเหมือนเรียกว่ากระแสตีกลับมานิยมรถสันดาปมากขึ้นหรืออะไรเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้กังวลตรงนั้นฮะเพราะว่ายังไงก็ยังมีคนซื้อรถไฟฟ้าอยู่ดี
อืม อ่า
ถึงแม้มันจะเป็นกลุ่มที่น้อยลงแต่ เนื่องจากโลตัสเราเป็นรถที่เลือกคนขับนะฮะ
อืม
เรามองถึงสมรรถนะจริงๆอยากให้มองเป็นรถคันหนึ่งอะรถจะใช้พลังงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้สนใจเป็นไฟฟ้าหรอก
อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้มาใช้รถไฟฟ้าเพื่อความประหยัด เราขายรถไฟฟ้าเพื่อความ enjoy ในการขับ for the drivers นะฮะ
For the driver
นั้นเรามองถึงคนอยากขับรถคันนี้มากกว่า
อ่า
แล้วซื้อโดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดว่ามันเป็นรถไฟฟ้าหรือรถอะไร
อ่า
เท่านั้นเองฮะผมมองแบบนี้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยฮะก็มี 2 รุ่นอย่างที่เห็นรถไฟฟ้า
ในเมืองไทยสองรุ่น
ซึ่งเรามีจำหน่าย2 variant ต่อรุ่นนะครับสำหรับตัวรถไฟฟ้าแล้วก็รถสันดาปจะมี Emira นะครับซึ่งปัจจุบันเราจำหน่ายที่เครื่อง 2.0 นะครับเครื่อง
ฮะ
V6 เนี่ยน่าจะไม่ได้ทำต่อสำหรับเมืองไทยนะฮะเพราะว่า
ฮะ
feedback จริงๆ ขายไปหลายคันอยู่นะครับเนื่องจากภาษีเนี่ย rate ค่อนข้างสูง
สี อืม
แต่ว่าก็สนใจก็สั่งได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ได้สต็อกเหมือนสมัยก่อน จริงๆในปี 2025 ผมเพิ่งคุย
รุ่นต่อไป
รุ่นต่อไปจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เองก็มีทาง Regional ของทาง Lotus มาเยี่ยมพวกผมนะฮะจากดูไบเลย
อ่า ฮะ
ก็เมื่อคืนก็ได้มีการคุยกันว่าโอ้ทิศทางเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆว่าปี
อ่า
2025 เนี่ยจริงๆเรายังไม่มี Product ใหม่ จริงๆเราชะลอการเปิดตัวรถ SUV ไปอีกนิดนึงอย่างว่าแหละดูเรื่องเทคโนโลยีอยากให้เทคโนโลยีมันเป็นล่าสุดจริงๆถ้าเราจำหน่ายในปีนี้ปีหน้า
อืม ตกรุ่น
จะได้เทคโนโลยีเดิมๆแล้วก็เพียงแต่เปลี่ยนไซส์เปลี่ยนขนาดอาจจะไม่ว้าวไม่เป็นไรไม่รีบขายรถที่มีไปก่อนเพราะรถก็ยังสดใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็
อ่า นี่ ก็จะเป็น SUV ที่เล็กลง
เล็กลงครับขนาดย่อมลงมาเป็นขนาดไซส์กลางนะครับจอดง่ายขับง่ายมากขึ้นนะครับ
อ่า ไซส์กลาง อ่า
ซึ่งดีลว่าจะเปิดตัวปี 2026 ก็หมายว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเว้นว่างไปเลย
อืม
แต่ว่าในขณะที่เว้นว่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่ๆนะฮะก็จะมีอะไรมาคั่นกลางตลอด
อืม
อย่างเช่นตอนนี้เรากำลังจะเปิดตัว
อ่า
bespoke โปรแกรมนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกตกแต่งรถไปอีกขั้นหนึ่งอีก
อ่า
step หนึ่งจากที่เรา config ปัจจุบันเนี่ยเรา config รถสีอะไรตามใจเราชอบแต่
อ่า
bespoke เนี่ยจะเป็นการสั่งผลิตแบบตามใจฉัน
tailor-made
tailor made เลย
อยากได้สีนี้
นะ อยากได้สีนี้ป๋าแมนบอกชอบหินอ่อนลายนี้อยู่บน
อ่า
คอนโซลก็อาจจะหามาให้ได้
อ่า ได้หมด
<laughs> ก็
ก็แพง
แพงครับแต่แพงขึ้นแน่นอนครับแพงขึ้นมากแน่นอนก็สำหรับรถตัวนี้เลยก็คือ
<laughs> อ่า
Emeya กับ Eletre จะเข้าโปรแกรมนี้ได้เหมือนกัน เราพยายามที่จะเปิดตัวใน Motor Expo กำลังดีลอยู่ว่าจะเอารถเข้ามาได้หรือเปล่า
เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียด
ยินดีเลยครับผม
นะรอบคันภายนอกภายในอีกทีเดี๋ยวให้น้องเขาอธิบาย
ได้เลยครับ ได้เดี๋ยวน้องวันจะช่วยอธิบายเรื่อง feature อะไรต่างๆ
อ่า
การขับขี่ต่างๆ
ใช่
ครับพี่
นะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
หลังจากที่คุยกับผู้บริหารคือพี่อุ้ยไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาคุยกับน้องวันบ้าง
สวัสดีครับ
นะครับ น้องวันเป็นอะไร
เป็น Product Specialist Lotus Car Thailand ครับ
เมื่อกี้สีเหลืองไปแล้วขอดูสีอื่นบ้าง
อยู่ๆรถเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี <laughs> กดปุ่มนี่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
ปึ๊บ เปลี่ยนเลยนะฮะ
อันนี้เขาเรียกสีอะไร
อันนี้สีพิเศษครับ เราเรียกว่าสี Boreal Grey บางคนมองเขียว บางคนมองฟ้า สรุปจริงๆ คือสีเทานะครับ
นี่ออกชมพูชมพูก็มีนะ
มันหลายโทนครับแต่ถ้าดูจริงๆเนี่ยออกอมฟ้านิดนึง
หลายโทน นะครับ อ่ะเรามาดูรอบคันกันดีกว่าจากดูดีไซน์แล้วเนี่ย DNA นี่ Lotus ยังมีความเฉียบคมแต่กลายเป็นมีเหล่าเต็งขึ้นมานะครับ
ยังคงอยู่ครับ <laughs>
จาก Eletre มีอันเดียวอันนี้
ครับ
Daytime Running มี2อัน
ซึ่งการออกแบบเนี่ยหลายคนจะมองว่าอ้าวไฟ headlamp หลักทำไมมันตี่จัง จริงๆไม่ใช่นะครับ มันคือหลักการออกแบบตัวถังก็คือตั้งแต่ Eletre แล้วเราจะเห็นในเงามืดก่อนเปิดตัวเขาจะเห็นแค่ daytime แต่เวลาที่เขาสตาร์ทรถแล้วเขาเปิดไฟเนี่ยมันจะตื่นเต้นหนึ่งมันจะแบบฟึ่มมันคือการออกแบบแบบซ่อนไฟใต้กระจังนะครับไฟหลังจริงจะอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งไฟเนี่ยเป็นแบบ
ไฟจริงคืออันนี้ ซ่อนไฟ นะครับ
auto adaptive ด้วยรถคันหน้าสวนมาเราหลบให้อยู่แล้ว
เลี้ยวด้วยไหมเลี้ยว
เลี้ยวด้วยครับถ้าสังเกตตอนคืนเนี่ยไฟมันจะกึ๊บกึ๊บกึ๊บอย่างนี้มีแอบเลี้ยวตามนิดนึงด้วย
นะฮะ โหนี่มีช่อง Aerodynamic
หลักๆนะครับป๋าโลตัสเราอะเด่นเรื่อง Aerodynamic
Aerodynamic อยู่แล้ว ค่า TD รุ่นนี้เท่าไหร่
0.29 ครับ
อ่ะมาดู Active
Active Front Grille
Front Grille
เขาจะทำงานแบบอัตโนมัติโดยปกติของเขานะครับ อย่างเช่นตอนนี้เขาเปิดเนี่ยเพื่อดูดเข้าไปใช้กับแอร์ข้างในนะครับ
เอานี่เราสตาร์ทไหมนะ
ครับ
นี่เราสตาร์ทอยู่นะ
ใช่ครับ อันนี้คือรถสตาร์ทอยู่เขาจะกางอยู่ประมาณไม่กี่กรณีนะครับ
ติดแอร์อยู่นะ
อย่างกรณีนี้คือในรถอาจจะร้อนหรือว่าในห้องนี้อาจจะร้อน เขาเลยเปิดตัวนี้เพื่อดูดอากาศเข้าไปเป่าในส่วนของตัวมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ของตัวรถให้มันเย็นตลอด เพราะถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยแบตเตอรี่หรือมอเตอร์มันเริ่ม heat เนี่ย performance มันลดลง drop ลง
ถัดมาเป็นกล้องมีกี่ตัว
12 ตัวครับรอบคัน
12ตัวรอบคัน
ครับผม
นะครับเพื่อรองรับอะไรระบบ
ตัว Camera 360 แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบ LiDAR ของเขาด้วย
LiDAR ก็คือระบบอัตโนมัตินั่นเอง
นะครับ ถูกต้องครับ
ในอนาคตสังเกตโลโก้ครับจากเดิมรถพี่เป็นสีเขียวข้างในอันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำฮะ
โอ้เห็นเลย ครับ ตามยุคตามสมัยครับเห็นคุณอุ้ยเกริ่นไปแล้วนะฮะเรียบร้อย
ตามยุคตามสมัย แล้วก็รู้สึกใหญ่ขึ้น
ใหญ่ครับใหญ่
โลโก้ใหญ่ขึ้นเห็นชัดขึ้น
รถมันใหญ่ครับ ถ้าโลโก้ยังเล็กอยู่เนี่ยมันจะตีบมากเราจะมองยากใช่ครับ
รถมันใหญ่ <laughs> เดี๋ยวจะมองไม่เห็นซะ นะครับโอ้โหสวยงาม
นะฮะก็เป็นงานดีไซน์ตามยุคตามสมัยครับเทคโนโลยีของรถ
นะฮะ ใช่
800 โวลต์นะครับ
ถัดมาฮะล้อขนาดเท่าไหร่
21 นิ้ว
ขอบ
นะครับ
21 นะครับนี่คือเหมือน
ครับ
standard ไหมมีเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้อีกไหม
จริงๆสำหรับ EMEYA เนี่ยครับ 121 เนี่ยคือ standard แต่ว่าพอดีลายเนี้ยเป็นลาย configuration
เป็นฟอร์สไหมนี้
เป็นล้อ forged ทุกเกรดครับ
ทุกรุ่นเลย
แม้จะเป็นล้อแถมก็ให้ล้อ forged ครับ บอกแล้วโลตัสเรา
นะครับ
for the driver ครับ ยังต้องให้ล้อ
ฮะ
performance อยู่ดีนะครับของใหญ่
เบรกเป็นไงเบรกต้องดีนะ
เบรก standard เราให้ Brembo นะครับ
เป็นคาร์บอนเซรามิกไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคาร์บอนนี่ต้องเพิ่มอีก
อันนี้ไม่ใช่ ต้องสั่งเพิ่มช่วงตัง
ราคาก็ตามยุคตามสมัยของเซรามิกครับ
<laughs> เป็น
performance ยิ่งดีเบรกก็ยิ่งแพง
ด้านนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือตัว LiDAR ครับเขา LiDAR รถคันนี้มี
ไรด้า
4 จุดที่เห็นได้ชัดนะครับ
ฮะ
จะมีด้านบนตรงนี้เราจะเห็นอยู่เป็นแผ่นปิดๆอยู่ใช่ไหมครับเวลาที่เรากดมันจะมีปุ่ม
ข้างบน ฮะ
Open ในรถในจอกดปุ๊บเขาจะกางขึ้นมาฟืดตรงนี้ก็จะหดเข้าไปฟืบจะมีกล้องฟึดโผล่ออกมานะครับ
ตอนนี้ก็มีกล้องอีกนะตรงนี้
ใช่ครับ
เป็นกล้องรอบคัน
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นกล้องกับแผ่น LiDAR ตัวแผ่น LiDAR ครับมันจะเป็นแผ่นเหมือนเป็นตัวฟิล์มดำๆปาดๆโค้งๆนิดนึง
อ๋อเป็นฟิล์ม
จะคล้ายๆกัน
ใช่กัน
นะครับส่วนกล้องก็นี่ข้างๆตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
นี่ กล้องนะครับนี่ก็มีอีก
มีครับนี่ก็อีกครับ
นี่ก็มีอีกโอ้โห
ให้เยอะครับผมบอกเลยพี่วินมอไซค์เอาไปทีนี้น้ำตาไหลเลย
<laughs> เท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ครับผม
ล่วงเอ้ยโดนสอยไปเนี่ย
โอ้โหไปแล้วครับ2ตัวถ้าเอาไปนะฮะ
โอ้โห นี่ก้านปัดน้ำฝนยังมี aerodynamic นะ
ป๋าดูออก
รูนะเนี่ยดูสวยงาม
<laughs> ใช่ครับ
นะครับสองก้านมาดูที่เปิดตู้
คันนี้พิเศษนิดนึง
พิเศษยังไง
คันนี้เรา config มาเป็นแบบ4ที่นั่ง4 seat ประตูเนี่ยมันจะเป็นแบบเปิด auto แต่ไม่ใช่ว่าเราเดินมาแล้ว
สั่งด้วยเสียงไม่ได้ใช่ไหม
นะครับแบบเปิด
<laughs> ไม่ได้
ไม่ใช่ นะครับอาจจะต้องแบบเว้นระยะกันนิดนึงนะครับสมมุติว่า
เว้นระยะเพราะมีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
สมมติผมเดินมาเปิดปั๊บผมแบบปุ๊บ ผมแบบนี้เขาหยุดถ้าผมหลบปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
เขาเปิด
ฮะ นี่แตะ
เวลาปิดนะครับอ๋อถ้าแตะครับเราแตะเหมือนกับแตะไหล่เพื่อน
นิดเดียวอ๋อใช้เส้นแรงนิดนึง
ถูกต้องครับประตูดูด
ดู
นะครับเป็น soft close 4บาน
นะครับ
นะครับถ้าบอกว่าเป็น 4 seat exclusive ปั๊บ เบาะหลังสำคัญทันที
ใช่ นะครับโหแต่นี่ประตูหลังนี่
นะครับ
ยาวมากนะปกติเขาเหมือนตัดประมาณนี้ป่ะ
บางท่าน ครับตัดหลบล้ออันนี้ค่อมล้อเลย
อันนี้แบบมาแบบ
อัดประตูให้บานไปเริ่มเลยสังเกตดีๆประตูหลังนะครับป๋าจะเห็นตรงนี้กระจกมืดกว่าข้างหน้า privacy glass
Privacy glass
ลูกค้าสามารถที่จะเลือกก็ได้หรือไม่เลือกก็ได้ฟรีนะครับบางท่านก็ไม่ชอบให้มันมืดเกินไปเพราะบางทีเราติดฟิล์มบางทีมันไม่เท่ากันตรงนี้ต้องมาลดเฉดตรงนั้นต้องเพิ่มเฉด
ฮะ ไม่เท่ากัน ฮะ
อาจจะเยอะไปหน่อย
ถัดมาล้อหลังนี่ใหญ่กว่าล้อหน้าไหมความกว้างเนี่ย
ใหญ่กว่าครับความกว้างหน้ายางมากกว่าครับ
หน้ายางเป็นเท่าไหร่
โอ้เป็น3เลยครับนี่ครับ
305 35
นี่ครับ 305 35 21นะครับยิ่งเจอ122นี่หนักกว่าเดิมอีกนะครับกว้างเข้าไปอีกนะฮะ
ฮะ โอ้โห หลังคาเป็นกระจกทั้งบานเต็มบานนะครับซึ่งสปอยเลอร์เห็นบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาอีก
ถูกต้องครับใช่ครับ ครับผม ครับ
เป็น active ซึ่งมี2ชั้นอีก
ถูกต้องครับกางออกมามีอีกชั้นหนึ่งครับ
ใช่ไหม มีอีกชั้น
ใช่ครับแต่ถ้ามองตรงนี้ดีครับ
โอ้โห
LiDAR จะเป็นตัวนี้ครับที่ซ่อนอยู่เห็นไหมจะเป็นแผ่นฟิล์มโค้งๆ
นี่ LiDAR แผ่นฟิล์มนะครับเส้น LED นะครับยาวตลอด
<laughs> มีบางท่านนะครับขับตามบนท้องถนนถ่ายรูปไปนึกว่าเป็นรถ Hypercar คันใหญ่ๆยี่ห้ออื่น
ยี่ห้ออื่น
นะครับเพราะท้ายใหญ่มากนี่ลอง
<laughs> นะฮะ นี่ช่องนะครับ
นะครับ
เห็นยางนะเห็นยางเลยนะเนี่ย รูนี้นะครับ aerodynamic แล้วก็ตัว skirt นะครับโอ้โหนี่เป็นปีกมาเลยนะเนี่ย
ครับผม เป็นชิ้นเลยครับเป็น
นี่
gloss black มาฝาชาร์จเห็นไหมครับยังออกแบบมาเหมือนฝาถังน้ำมันเลย
ฝาชาร์จ ฝาบน
ปึ๊บเขาจะกางออกมาให้
โอ้ โหไม่บอกไม่รู้เนี่ย
นะครับ
นะครับชาร์จได้หมด
<laughs> ครับผม
ถ้าเราปิดก็กดปุ่มนี้
ถูกต้องครับ
นะครับกดปุ่มป๊าบ
ฝากดโชว์เลยครับ
ป๊าบนี่
ซอฟ
ยอดงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยครับ
ครับ จ๊ะเอ๋เปิดหน้าต่างก่อนเลย Privacy Glass เดี๋ยวมองไม่เห็น
นี่ เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างคือเปิดนี้
ครับ
นะครับสามารถนี่ได้
ถ้าป่าสังเกตนะครับปุ่มสวิตช์เปิดปิดกระจกเนี่ยไม่ว่าจะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ตามเนี่ย
อ่า ฮะ
จะมีให้เปิดได้ทั้งสองฝั่ง
อ๋อเปิดได้หมด
feel ครับ feel แบบผู้บริหารท่านหนึ่งนั่งอยู่ฝั่งนี้แต่ว่ามีคนวิ่งมาฝั่งนี้เอาเอกสารมาให้เปิดหน้าต่างฝั่งนี้จอเนี่ยสามารถที่จะพับขึ้นลงได้เวลาเราไม่ใช้เราก็พับลงไป
ไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องเอื้อม ฮะ ฮะ
นะครับแต่ถ้าเราจะใช้ปุ๊บเราจะปรับแอร์ปรับอะไรสั่งขึ้นมาเลย
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ของ
ใช่ครับ
นะครับ
ตรงนี้จะเหมือนกับข้างหน้าของ
ไอ้ตรงเนี้ย
ตรงนี้หลายท่านอาจจะนึกว่ามันเป็นช่องแช่ไวน์จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นช่องเก็บของเป็นช่องเอาไว้สำหรับใส่ของใส่ทิชชู่ใส่ขวดน้ำใส่ได้นะครับแค่ว่าไม่ใช่ตู้แช่
ไอ้จอเนี่ยสามารถมีฟังก์ชันพิเศษอะไร
มีครับหลักๆเนี่ยที่คนเลือกซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เลยเบาะนวดเห็นคำว่า right massage หรือว่า left massage
ฮะ
นะครับก็คือเบาะซ้ายขวานั่นเองว่าเราเลือกแบบไหนสมมติผมเลือกให้ป๋าเลย left massage ป๋าบอกปรับนวดให้หน่อยเหนื่อยจังเลยอยากนวดแบบแถวบ่านี่
ฮะ
shoulder นะครับเลือกส่วน กดตามระดับแรงของการนวดได้เลยมีการไล่นวดเป็นส่วนๆส่วนๆเหมือนมีวัตถุมากดหลังเรา
ที่วางแก้ว
ถูกต้องครับ
กดลงไป
กดลงไปครับโอเค
<laughs> นี่
เขาจะดีดกลับขึ้นมาเป็นแบบสปริง
ตรงนี้ก็เป็นแอร์นะครับซึ่งปรับมือไม่ได้ตรงนี้
ครับ ใช่ครับเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้มาอยู่ในจอหมดแล้วนะครับป๋า
อยู่ในจอหมดแล้วก็มีลำโพง
ครับ มีลำโพงครับ
เคฟ
ถ้าอย่างคันนี้ครับถ้าเป็นออปชั่น 4 seat นะครับเราจะสามารถเลือกได้ทั้งหมดเป็น 23 ลำโพงคือตัวท็อปเรียกว่ารุ่น Reference นะครับแต่ถ้าเป็นแบบตัว 5 ที่นั่งเนี่ยสำหรับ EMEYA เนี่ยจะไม่สามารถที่จะติ๊กไปถึง 23 ลำโพงได้ถ้าไม่ได้เลือก 4 seat ก็จะได้เป็น 15 ลำโพงแทนแต่ก็เป็นเคสเหมือนกันถ้าอย่าง
ใช่
23 ลำโพงเนี่ยเราก็จะได้มิติเสียงที่มันมากขึ้นนะครับจากหลังเบาะจากซับตรงกลางนะครับเสียงก็จะทุ้มหนักเบาใกล้เคียงกับตัวเรามากขึ้น
ใช่ ส่วนหลังคานะครับ
ครับผม
สามารถปรับได้อีกไหม
คันนี้ครับป๋าตอนแรกเนี่ยเราเลือกมาเป็น Intelligent Glass Roof แต่ว่าเรามองไปมองมาเนี่ยเราก็อยากโชว์ Glass Roof บ้างเพราะฉะนั้นคันนี้สิ่งที่มาเนี่ยเป็น Glass Roof ปกติก็คือจะเป็นกระจกขุ่นมาให้เลยปรับไม่ได้นะครับถ้าเป็น Intelligent Glass Roof ก็จะประมาณ 300,000 กว่าบาท
ส่วนเบาะหน้านี่ครับโอ้โหมี
ครับ
detail
เห็นไหมครับทุกรายละเอียด
ลวดลายนะครับพร้อมกับโลโก้
ครับ
นะฮะสีเลย
ACB อะไรเงี้ยครับหลายท่านก็จะเรียกไม่เหมือนกันแต่ชื่อเต็มคือ Anthony Corin Booth Chapman ครับชื่อผู้ก่อตั้งนั่นเอง
อ่ะด้านหลังเพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดีกว่าว่ามีอะไรให้ดูอีกเยอะเลยใช่ไหม
ครับผม ได้ครับ
ไป
ไปดูกันครับ
ครับ ขอนั่งที่คนขับเลยแล้วกัน
ได้ครับผม
นะครับ เห็นบอกว่ามีไอ option พิเศษนะครับ
สม
นั่นคือการเหยียบเบรก
ครับสมกับความเป็น Exclusive Pack หน่อย นะครับ
แล้วก็มันจะปิดตัวเองเลยใช่ไหม
ป๋าลองได้เลยครับ
นี่ดูนะครับเหยียบเบรกครับประตูปิดเองครับปื๊ด ความเร็วนี่เท่ากันใช่ไหม
เท่ากันครับเท่ากัน
นี่
แต่ทั้งนี้นั้นขึ้นอยู่กับความกว้างของประตูณตอนนั้นด้วยครับ
อ๋อของพี่เหยียบเบรกปิดเอง
ครับผม
แล้วของน้องทำไงปิดยังไงโดยที่ไม่ต้องไปเอื้อมมือไป
เราไม่อยากเอื้อมไปเราเมื่อยมากเลยครับ
<laughs> มันจะปวดแขน
เรามาตรงนี้ครับสังเกตตรงนี้เรามีจอที่เรียกว่าจอ
<laughs>
Co-Pilot
Co-Pilot
ชื่อเหมือนผู้ช่วยนักบิน
อ๋
นะครับจริงๆไม่ได้ช่วยเลยมากนะครับ
<chuckles>
หลักๆก็เปลี่ยนเพลงแต่ว่าทีนี้มันมีปุ่มหนึ่งโผล่มาคือตรงนี้ครับ
อ่า
เห็นไหมครับ
เป็นไฟขึ้นมา
ผมกดปุ๊บ
นี่
ลดความปวดเมื่อยลงไปได้เยอะ
โอ้โหพี่อ่ะสามารถปิดได้ไหม
อ๋อปิดได้ครับ
เดี๋ยวคนขับอ่ะ
จากในจอครับ
อ๋อจากในจอ
จะมีรูปประตูเห็นไหมครับ
เออ
ตัวรถเนี่ยไม่ได้จอดเฉยๆนะครับมันหมุนได้นะครับติดไฟแดงว่างๆก็นิ้วเขี่ยได้
เออ เอาหมุนได้ เออ
นะครับเราแตะเข้าไปปุ๊บจะมีรูปประตูนะครับ
ลูกประตู อ่ะพี่จะเปิดด้านฝั่งโน้น
นะครับ ลองกดครับ
เปิด
น้องลงไปเลยเปิดไปน้องลงไปเลย
นี่ น้อง <chuckles> หมดหน้าที่น้องนะ <laughs>
ไปแล้วครับ เปิดได้เลยนะครับเปิดปิดให้นะครับ
เปิดได้เลย นี่เปิดท้ายอ่ะท้ายไม่ได้นะ
ท้ายต้องออกไปหน้าหลักก่อนครับจะมีแยก
ฝาท้าย แล้วท้ายรถยังไงนะหมุนได้
เราหมุนไปท้ายรถครับ
ปึ๊บ นั่นไง
แตะลงไปนะครับปึ๊บ
อ๋อนี่ไง
อันนี้สปอยเลอร์
สปอยเลอร์
นะครับถ้าเปิดฝาท้ายอยู่นี่นะครับ
เปิดฝาท้ายอยู่นี่ลองเปิดนะครับ
ครับผม
ปึ๊ด นี่
หน้าจอโชว์แบบ real time ด้วย
โอ้โห
เผื่อแบบบางคนมีภรรยานะครับแม่บ้านจะหยิบของท้ายรถก็เปิดให้เขาได้
สปอยเลอร์
นะครับ
นะครับ ขอสปอยเลอร์บ้าง
ครับ
เปิดสปอยเลอร์
ปึ๊บ
ปึ๊บ
อันนี้เอาไว้ให้พ่อบ้านหล่อ
นี่
นะครับ
ตั้งตรงสายอีกนะ
ครับ
P0 P1
ครับ เพราะเขาไล่ค่า CD ไม่เหมือนกันครับ
โอ้โห
เห็นไหมครับจะมีอากาศให้ดูด้วยว่าไล่ได้ขนาด
ยอด
ถ้า P0 เนี่ยตามกฎเนี่ยมันคือการทำงานแบบ automatic อยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ adjust ตามความเร็วที่เราใช้
อ่า
นะครับแต่ถ้าเราจอดเฉยๆแหมอยากหล่อจังเลยวันนี้กดเปิดโชว์
อ่า
หลักๆครับ interface ตัวแอร์นะครับสังเกตว่าอย่างข้างหลังเมื่อกี้เราโชว์ให้ดูแล้วข้างหน้าครับอันนี้มาแบบเต็มระบบ
อืม
นะครับเป็น cockpit แอร์มาเลยนะครับเราก็สามารถปรับแอร์ได้คล้ายๆกับด้านหลังเลยกดออกคำสั่งเปลี่ยนพัดลมนู่นนี่นั่นได้นะครับมีอุ่นพวงมาลัยมีอุ่นเบาะและที่สำคัญครับเราเลือกมาเป็นแบบซีพิเศษจึงมีเป่าลมเย็นให้
อืม เอาเย็นด้วย
ข้างหน้าครับเราก็มี massage อยู่ตรงนี้ให้เหมือนกัน
อ่า
กดเลือกได้เหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับ
อ่า
แต่ความพิเศษกว่านั้นครับมันมี LiDAR มาอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับด้วยความที่เราเป็นรถ demo นะครับเรายังไม่ได้ทำการ sync กับตัวภูมิภาคประเทศไทยมากนะครับตรงนี้เรายังไม่ขึ้นแผนที่ประเทศไทยแต่สิ่งที่โชว์มาคือตรงนี้ครับเป็นรูปของตัว
อืม
LiDAR นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นวัตถุเนี่ยเขาจะโชว์บนหน้าจอเลยทั้งรถทั้งคนรถบรรทุกรถตู้รถกระบะโชว์รูปแบบต่างกันได้ทั้งหมดเลย
เนี่ยข้างหน้ามีมอไซค์วิ่งทีนี้
เห็นไหมครับ ครับแต่ถ้าเจอคนข้างนอกแล้ว ไม่เห็นคนก็ตัวใครตัวมันนะครับ
<laughs>
ตรงนี้ครับ Infotainment เราก็มีมาให้แล้วทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ
ไร้สาย
ไม่ต้องต่อสายเลยครับบลูทูธปั๊บเด้งขึ้นเลยตรงนี้ครับก็จะเป็น
บลูทูธ
option ภายในทั้งหมดนะครับเรื่องของ feature ต่างๆก็คือการควบคุมรถในแต่ละโหมดนั่นเองนะครับอย่างไฟสมมุติว่าวันนี้ป๋าอยากจะเปลี่ยนไฟสักหน่อยวันนี้เบื่อแล้ว
อืม
นะครับวันนี้วันศุกร์อยากได้สีฟ้าเราก็เลือกสีฟ้าเลย
อืม
สีก็จะเปลี่ยนเลยนะครับอย่างวันนี้แบบอยากซิ่งหน่อย feel sport
แดง
แดงไปเลย
อ่ะมาดู Drive Mode บ้าง
ครับผม
มันมีกี่โหมดฮะ
ถ้าอย่างรุ่น S นะครับในตัว EMEYA เนี่ยเราจะมีให้4โหมดป๋าลองกดได้จากตรงนั้นได้ครับ
นี่ ปึ๊บนี่อยู่นี่นะ Paddle Shift ตรงนี้นะ
ครับนะครับ
อ่ะ Individual Sport
ครับ
นี่แดงเลย
เห็นไหมรถเตี้ยด้วยนะครับ
เตี้ยลง
กดอีกนะครับ
แล้วก็ ทัวร์
ทัวร์นี่คือ touring นะครับขับขี่แบบทั่วไปที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากประหยัดขึ้นมามันจะมีอีกอันนึงคือ range นะครับ
Range ประหยัดสุด
ใช่ครับรถจะวิ่งไกลขึ้นได้อีกแล้วก็ทุกอย่างอาจจะประหยัดลงนิดนึงแอร์เบาลงนะครับคันเร่งเบาลงแต่ว่าก็ถือว่ายังแรงอยู่ นะครับถ้ากดจากตรงนั้น
แล้วก็ individual
จะปิดช้านิดนึงนะครับผมกดให้จากตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ
ง่ายสุดนะครับ Drive Mode ครับ Individual กดตรงนี้ปั๊บ อันนี้เราปรุงเองได้ตามความชอบนะครับสมมุติเราขับแล้วเราไม่ชอบพวงมาลัย feeling นี้เลยเราอยากได้กระชับกระชับแบบสปอร์ตเราสามารถปรับ steering ให้มาเป็นสปอร์ตได้ นะครับเลือก feeling ของตัวเองได้ Rear Spoiler นะครับทำงานไวแบบสปอร์ตหรือว่าเอาแบบทัวร์ค่อยๆขึ้น ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ Power นะครับมีให้เลือกตั้งแต่ Range Tour แล้วก็สปอร์ตวันนี้อยากขับสบายแต่อยากได้พวงมาลัย feel สปอร์ตก็ปรับเป็น range ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแบบแน่นๆหน่อยอันนี้ปรับตามความชอบของป๋าได้เลยนะครับสปอร์ตอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้แน่นอนชัดเจนนะครับรถเตี้ยนะครับตามกราฟิกเลยทัวร์ touring นะครับ range ก็เน้นประหยัดถ้าป๋าสังเกตตรงนี้เรามีให้ปรับความสูงของตัวรถได้อีกในแต่ละโหมดเรากด High รถก็จะ up ตัวเองสูงขึ้นอีก นิดหนึ่งถอยขึ้นบ้านเลี้ยวขึ้นซอยเจอถนนรอยต่อเนินไม่เท่ากันให้รถช่วยยกตัวเองแล้วพาขึ้นไป Safety Feature นะครับคันนี้เรามีมาให้ครบแล้วนะครับแต่ด้วยความที่เรามี LiDAR ครับเราเลยมีปุ่มเปิดปิดเห็นหน้าตาเขาได้ มีระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ Door Opening Warning แม้คุณจะเปิดประตูปุ๊บมีมอไซค์มาประตูจะร้องเตือนทันทีเลยนะครับว่ามีมอไซค์อยู่ข้างๆนะครับระบบกันง่วงหลายท่านอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับแต่ว่าเวลาที่เราขับทางไกลตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะมีความเหนื่อยล้าสะสมบ้างถ้าเราเริ่มง่วงปุ๊บรถจะขึ้นเตือนขึ้นมาทันทีเลยให้เราพักผ่อน
อ่ะมาดูเครื่องเสียงกันบ้างเป็นไงเครื่องเสียง
เรามีเคฟนะครับเลยต้องมีลูกเล่นมาให้นะครับอย่างตัวแรกครับคำว่า
ฮะ
source เนี่ยก็คือการเลือกซอสต่างๆได้นะครับอย่างเช่นเราเลือกเป็นโหมด all นะครับก็คือการทำงานแบบปกติทั้งคันนะครับเราเลือกแค่ driver ก็ได้วันนี้ป๋าขับคนเดียวอยากฟังคนเดียวลำโพงจะโฟกัสมาที่ป๋าคนเดียวเลยคนหลังอยากฟังเพลงก็เปิดไปให้คนข้างหลังเขานั่งไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวันนี้อยากได้ feel แบบคอนเสิร์ตหน่อยเราเลือก stage เวที ตามชื่ออยู่แล้วเสียงก็จะหนักแน่นแต่ถ้าเราเลือก Spatial นะครับโหมดนี้ก็จะเป็นตัวที่รองรับเสียงแบบ surround รอบๆตัวนะครับตามโลโก้นี้เลย Dolby Atmos
อ๋อ Dolby Atmos อ่ะมาดูพวงมาลัยกันบ้างครับ
ครับผม
ดีไซน์นี่ล้ำยุคมากๆนะครับ มีลักษณะเป็น paddle shift นะครับ
ครับผม
ด้านขวาก็เป็นโหมดใช่ไหมเปลี่ยนโหมดอันนี้เป็น
ครับ Driving Mode นะครับ
Regen ด้านซ้าย
ครับ
แล้วเนี่ยปุ่มมันโอ้โหเป็น organic design เลย
ยังมี feeling แบบมีปุ่มให้ได้กด
ด้านซ้ายเป็นอะไรฮะ
ครับด้านซ้ายนี่ทุกคันเริ่มมีแล้วนะครับอยู่แล้วยุคนี้ Adaptive Cruise Control นั่นเอง
ฮะ
นะครับพอเปิดปุ๊บเรามี 2 ระบบปัจจุบันนะครับก็คือ Lane Keep Assist นะครับก็คือทำงานวิ่งอยู่ในเลนป๋าน่าจะเคยเจออยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็ Stop and Go จุดหยุดนิ่งตามคันหน้านะครับซึ่งระบบตัวนี้ก็อย่างที่ผมกล่าวไปรองรับระบบ Driving Level 4 Autonomous Driving Level 4 นั่นเองนะครับ
ฮะ แล้วมันมี อะไรนะระยะห่าง
มีครับ
ตั้งระยะห่างได้
จะเป็นปุ่มข้างในนี้ครับเราจะมีโลโก้อยู่นะครับ
โลโก้อยู่
3ขีด2 ขีดแล้วก็1ขีดนะครับ
นี่ นะครับ
เวลาให้เราขับไปเรากดเปิดปุ๊บเราถึงจะใช้ตัวนี้ได้
ได้
นะครับ
แล้วเปลี่ยนเลนอัตโนมัติไหม
เปลี่ยนเลนอัตโนมัติอันนี้ต้องเป็นตัว Autonomous Drive ครับต้องเลเวล 3ขึ้นไปถึงจะเริ่มใช้ได้
อ๋อ ต้องรอส่วนด้านขวาปุ่มอะไรฮะ
ด้านขวานะครับก็เป็นปุ่ม Infotainment ทั่วไปนะครับก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับซ้ายขวาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นนะครับส่วนอันนี้คือ
อ๋อทั่วไป
voice command
What would you like to do next?
สำเนียง British
ด้านนี้นะครับมี wireless charge
ครับ
ส่วน
นะครับ
นี่เป็นคาร์บอนเลย Exposed คาร์บอนของจริงนะนี่
คันนี้ คาร์บอนแท้ครับคันนี้
ครับแท้เลยนะครับ
นะครับ ยังมีปุ่มจำเป็นให้ใช้ด้านนอกนะครับปุ่มนี้ครับป๋า มันคือตัวนี้ครับ
อ๋อ
สังเกตไหมครับ
นี่
glove box เราไม่มีตัวเปิด
ก็บล็อก
ป๋าลองกดครับ
ปึ๊บนี่ด้านบนเป็นอะไรฮะ
ด้านบนนะครับแบบรถปกติเลย
โอ้โห
ป๋ารูดเมื่อกี้มีติดด้วยไหมครับ
โลดเนี่ย ใช้สัมผัสเลยนะเอ้ยมันนิดเดียวนะตอนนี้เหมือนกัน
เป็นไงครับ เหมือนกันครับ Type C 2 ช่อง
Type C 2 ช่อง
ชาร์จไวเท่ากับว่าคันนี้เราให้ Type C 4 ช่องเลย นะครับ
อ่ะ ไปสรุปกันหน่อย
ได้ครับ
ทวนนะครับสำหรับ Emeya ใครสนใจนะครับก็ไปลองขับกันได้เป็นไงบ้างราคา
ครับผม
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
เริ่มต้นมาเนี่ยรุ่น S นะครับราคา 5,990,000 บาทไม่รวม Configuration นะครับแต่ถ้าท่านใดรักความเร็ว 900 แรงม้าอยากไปสุดกราฟ 6,890,000 บาทครับราคาเริ่มต้นเหยียบทีท้ายสะบัดเลยนะครับ
ขับ4ล้อ
ครับ
แล้วก็มีเลี้ยว4ล้อด้วย
อำนวยความสะดวกทุกอย่างเรื่องการขับขี่จัดเต็ม
ใครอยากได้มากกว่านั้นเบรกเซรามิกเพิ่มอีก <laughs> เกือบเป็นล้าน
ไปอีกครับถ้าท่านใจรักความเร็วคิดว่าต้องใช้ความเร็วทุกวันผมก็แนะนำเซรามิกครับ
ก็แนะนำไหนๆก็ไหนๆแล้วไปให้สุดซึ่ง
ครับ
ลูกค้าสั่งแพงสุดเท่าไหร่
ถ้าสั่งตอนนี้จริงๆถ้าเอาแบบเกือบทั้งหมดเนี่ยที่เคยเจอเนี่ยก็ประมาณ
เต็ม
9.6 ล้านจนถึง 9.8 ล้านบาท
โอ้โห
นะครับแต่รถเราอ่ะผมการันตีว่ายังไงก็ไม่ข้าม10แน่นอนต่อให้ติ๊กเต็มทั้งกระดาษ
นะฮะ
นะครับ
นี่คือรถระดับ Hyper GT เลยฮะ
ครับผม
ที่แบบเมื่อก่อนไม่มีอ่ะ
ครับ
ถูกไหมในราคานี้เป็นไปไม่ได้ใครสนใจนะครับก็ไปทดลองขับกันได้ที่โชว์รูม
นะครับติดกับ Airport Link รามคำแหงเลยครับตรงหัวหมาก
วันนี้ผมป๋าแมนและน้องวันนะครับก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ